นี้ HAVAL H6 1.5 ULTRA นะครับ ปี 2022 กับไมล์ที่ใช้มาแค่ 50,000 ตัวรถเนี่ยสีเทาเลย สภาพจัดเต็ม ออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปสุดแล้วมีสรุปด้วยนะครับคันนี้ ใครที่ชอบเล่นรถไฮบริดนะฮะ เดี๋ยวไปดูสภาพตัวรถกันว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกัน ล้อแม็ก Haval นะครับโครเมียมเลย แล้วตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเจ้าตัวยางของกู๊ดเยียนะฮะ ยางปี 2021 นะฮะ จะได้เป็น R19 นั่นเองนะครับ กล้องรอบคันนะฮะ ด้านข้าง เข้าไปนะครับนี่เลยเบาะสีครีมตัดสลับสีดำนะฮะ สีดำจะเยอะกว่านิดนึงนะฮะ สภาพเบาะดีมากนะฮะ รถปี 2022 เท่านั้น ด้านหน้านี่เลยดีไซน์แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีกิมมิคสีออกส้มๆแบบนี้ เป็นตัวลวดลาย ตัวจอค่อนข้างยาวนะฮะ ถือว่าโอเคเลย มีชาร์จแบบ wireless ไร้สายให้ด้วยนั่นเอง ตรงกลางพื้นที่เยอะนะฮะ แล้วมีแอร์ให้ 2 จุดพร้อมที่ชาร์จด้วยนั่นเองนะฮะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนใช้โทรศัพท์สมัยนี้อ่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เยอะนะฮะ แต่ละคนนะนั่งกัน 5 คนก็ชาร์จได้เลยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะแผ่นรอง Haval นั่นเอง สภาพดีมาก ตัวนี้ยังมี parking sensor ให้อีก 4 จุดนะฮะ แล้วก็กล้องถอยหลังด้วย ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วสไตล์ Haval นี่เลย เปิดมาแบบนี้นะฮะ พื้นที่ balance ดีเลยนะฮะ นี่เลย เอาไปแต่งเพิ่มได้เผื่ออยากเปลี่ยน